หลักเกณฑ์พยากรณภาวะโสดาบันของตนเองค้าหบ,บดีในการใดภัยเวรห้าประการอันอริยสาวกทําให้สงบระงับได้แล้วด้วยอริยะสาวกประกอบพร้อมแล้วด้วยโสตาปฏิยังคสีด้วยอริยญายธรรมเป็นธรรมที่อริยสาวกเห็นแล้วด้วยดีแทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาด้วยในการนั้นอริยสาวกนั้น เมื่อหวังอยู่ก็พยากรณ์ตนด้วยตนนั่นแหละว่าเราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้วมีกำเนิดเดรัจฉานสิ้นแล้วมีเปรตวิสัยสิ้นแล้วมีอบายทุกคติวินิบาทสิ้นแล้วเราเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งกระแสมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานมีการตัดสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้าดังนี้ข้าบาดี ภัยเวรห้าประการอันอริยสาวกทําให้สงบระงับได้แล้วเป็นอย่างไรเล่าค้าหบดีบุคคลผู้ฆ่าสัตว์อยู่เป็นปกติย่อมประสบภัยเวรใดในทิฏฐธรรมบ้างในสัมปรายะบ้างย่อมเสวยทุกขโทมนัสทางใจบ้างเพราะปานาติบาตเป็นปัจจัยผู้เว้นขาดแล้วจากปานาติบาทย่อมไม่ประสบภัยเวรนั้นทั้งในทิฏฐธรรมและสัมปรายะ ไม่ต้องเสวยทุกขโทมนัตทางใจด้วยเมื่ออริยะสาวกเว้นขาดแล้วจากปานาติบาตภัยเวรน,นั้นย่อมเป็นสิ่งสงบรำงับไปด้วยอาการอย่างนี้ขหาบดีบุคคลผู้รักทรัพย์อยู่เป็นปกติย่อมประสบภัยเวรใดในทิฏฐธรรมบ้างในสัมปรายะบ้างย่อมเสวยทุกขโทมนัตทางใจบ้างเพราะอธินนาทานเป็นปัจจัยผู้เว้นขาดแล้วจากอธินนาทาน ย่อมไม่ประสบภัยเวรน,นั้นทั้งในทิฏฐธรรมและสัมปรายะไม่ต้องเสวยทุกขโทมนัสทางใจด้วยเมื่ออริยะสาวกเว้นขาดแล้วจากอธินนาทานภัยเวรน,นั้นย่อมเป็นสิ่งสงบประงับไปด้วยอาการอย่างนี้ขหาบาดีบุคคลผู้ประพฤติผิดในกามอยู่เป็นปกติย่อมประสบภัยเวรใดในทิฏฐธรรมบ้างในสัมปรายะบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัตทางใจบ้างเพราะกาเมสุมิชาจารเป็นปัจจัยผู้เว้นขาดแล้วจากกาเมสุมิชาจารย่อมไม่ประสบภัยเวรนนั้นทั้งในทิฏฐธรรมและสัมปรายะไม่ต้องเสวยทุกขโทมนัสทางใจด้วยเมื่ออริยสาวกเว้นขาดแล้วจากกาเมสุมิชาจารภัยเวรน,นั้นย่อมเป็นสิ่งสงบระงับไปด้วยอาการอย่างนี้ข้าบาดี บุคคลผู้พูดเท็จอยู่เป็นปกติย่อมประสบภัยเวรใดในทิฏฐธรรมบ้างในสัมปรายะบ้างย่อมเสวยทุกขโทมนัตทางใจบ้างเพราะมุสาวาทเป็นปัจจัยผู้เว้นขาดแล้วจากมุสาวาทย่อมไม่ประสบภัยเวรน,นั้นทั้งในทิฏฐธรรมและสัมปรายะไม่ต้องเสวยทุกขโทมนัตทางใจด้วยเมื่ออริยาสาวกเว้นขาดแล้วจากมุสาวาท ภัยเวรน,นั้นย่อมเป็นสิ่งสงบประงับไปด้วยอาการอย่างนี้คหาหบดีบุคคลผู้ดื่มสุราเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทอยู่เป็นปกติย่อมประสบภัยเวรใดในทิฏฐธรรมบ้างในสัมปรายะบ้างย่อมเสวยทุกขโทมนัสทางใจบ้างเพราะสุราเมรยะมัชฌปานะเป็นปัจจัยผู้เว้นขาดแล้วจากสุราเมรยะมัชฌปานะ ย่อมไม่ประสบภัยเวรนั้นทั้งในทิฏฐธรรมและสัมปรายะไม่ต้องเสวยทุกขโทมนัตทางใจด้วยเมื่ออริยาสาวกเว้นขาดแล้วจากสุราเมรยะมัชปาปานะภัยเวรนั้นย่อมเป็นสิ่งสงบระงับไปด้วยอาการอย่างนี้คหาบดีภัยเวรทั้งห้าเหล่านี้เป็นสิ่งที่สงบระงับแล้วขหาบดี อริยสาวกเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยองค์แห่งการบรรลุซึ่งโสดาสีองค์อย่างไรเล่าขหาบดีอริยสาวกในกรณีนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลาจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงวิชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างจำแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกคนควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ข้บดีอริยสาวกในกรณีนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ขหาหบดีอริยาสาวกในกรณีนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเครื่องออกจากถูกแล้วเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว อันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษนั่นแหละคือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเป็นสงควรรับทักคินาทานเป็นสงที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลีเป็นสงที่เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ขหาบดีอริยาสาวกในกรณีนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศีลทั้งหลายในลักษณะเป็นที่พอใจของพระอริยาเจ้าเป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นศีลที่เป็นไทยจากตันหาเป็นศีลที่ผู้รู้ท่านสรนเสริญเป็นศีลที่ทิฏฐิไม่รูปคลำ้ำ และเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิดังนี้ขหาบดีอริยะสาวกเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยองค์แห่งการบรรลุซึ่งโสดาสี่องค์เหล่านี้แลขหาหบดีอริยะญา,ยายธรรมเป็นธรรมที่อริยะสาวกเห็นแล้วด้วยดีแทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญานั้นเป็นอย่างไรเล่าขหาบดีอริยะสาวกในกรณีนี้ ย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์อย่างนี้ว่าด้วยอาการอย่างนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปได้แก่สิ่งเหล่านี้คือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจ ana. ัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายยตนะเพราะมีสลายยตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีพบ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนตสอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตันหาจึงมีความดับแห่งอุปทานเพราะมีความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งพบเพราะมีความดับแห่งพบจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโศกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ขาหาบดีอริยญายธรรมนี้แลเป็นธรรมที่อริยสาวกนั้นเห็นแล้วด้วยดีแทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาขาหาบดีในการใดแลภัยเวรห้าประการเหล่านี้เป็นสิ่งที่อริยสาวกทําให้สงบประงับได้แล้วด้วยอริยสาวกเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยโสตาปฏิยังคาสสีด้วยอริยญายธรรมนี้ เป็นธรรมอันอริยาสาวกเห็นแล้วด้วยดีแทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาด้วยในการนั้นอริยาสาวกนั้นปรารถนาอยู่ก็พยากรตนด้วยตนนั่นแหละว่าเราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้วมีกำเนิดเดรัจฉานสิ้นแล้วมีเปรตวิสัยสิ้นแล้วมีอบายทุคติวินิบาตสิ้นแล้วเราเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งกระแสมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อน,นิพพานมีการตัดสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้าดังนี้